แค่อยากพักพักกันค่ะ บ่ต้องถามว่ารักเป็นเหตุผลได้รู้แน่ว่าใจเราให้เธอหมดแล้วเข้าข้างเงื่อนไขบ่เปลี่ยนกันจากแนวใจอยากแล้วบ่อยากให้ใกล้ตาแค่ยังนักประสาคำคนเมา ความคิดเอาเว้าต่างๆนานาเรื่องเราสองคนแล้วแต่ไผสิว่าเราสำคัญกว่าอย่าสนสายตาใคร มอง มีของเก็บในใจก็ผ่านมีของประกอบกันก็ผ่านเกินอ่านความเป็นตัวทุกด่านเราดังความไว้พอฟังใจก็ตั้งไม่ตาก็สงสัยสิว่ากันได้อย่าสนใจเลยค่ะ รักของสองเราอย่าเอาของเขาใส่ใจรักก็คือรักไงแม้ใครจะมองกันต่างนานาเดินเหตุพ้องผิดวัฒนธรรมไปมาทั้งเขาเธอนะความรักนั้นมาจากไกลแต่ที่ในไหนเราก็คนเหมือนกัน จะแบ่งชนชั้นไปทำไม หมดยุคสมัยจะปิดกั้นเราได้เรื่องใจไม่ต้องอายที่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียงข้างเดินจับเพื่อให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดจะเพศใดแล้วกินเลิฟมีกันไทยรักเกิดจากใจ สอง แค่เราสองคนตอนแค่เราสองคนตอน ฮักกันแค่ผู้เอ่ยพูดกันไม่เพียงคอยและจ้าไม่ว่าอย่าใส่ใจยิ้มใส่ใจไม่ว่ากระซังยิ้มใส่ใจไม่ว่ากระซัง เข้าใจ ทุกอย่าง กับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณนายวัดศรีบดลนับเนื้อ
ไอ้จังไหนพ่อตัว
ปาดพอคือได้มาไล่ลายแทเบอร์เดย์
เอามาอยู่สาวหน่อยกันเป็นจังซี่ละ
แมนบอก็ต้องกลับมาใช่ไหมพ่อ
เราต้องกลับมา
ค่ะ
พ่ออยู่ไหนลูกต้องอยู่นั่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเมืองอยู่ทาง
ค่ะ
YouTube ทางเพจกันสวัสดิ์มื่นแล้ว
ค่ะ
นะครับขอบคุณที่ทุกการติดตามทุกการรับชมทั้งใน
ค่ะ
YouTube ด้วย
ครับผม
นะครับเอาตอนนี้มาไล่กำลังสะพัดขาดมาบ่ต่ำกว่าสิบล้านแล้วไปถึงห้านนี่ไป
ค่ะ ค่ะ แมนว่า
ครับผม
เออโอ้ยสะอ่อนดีใจน้ำลูกทีมทุกๆคนนะครับเอาบ่ในห้องกันสิเต้ยไล่ย่าๆจนฮอดเจ็ดโมงเช้าไปเลยเนาะ
ครับ
นะครับโบยังหลายเนาะ
ค่ะ
ครับเอาจวดจาดฟาดบึ้มต่อเลยครับอาจารย์ครับ
มวนกันต่อเลยค่ะ
ส่งไปเอาฟังลำเพื่อนแล้วมาเซิร์นหัวใจจากพอพญาอาทิตย์ครับเม็ดเล่ลำเพื่อนช่วงแรกกันครับ
เยี่ยมอ่ะ เงียบเข้ามาทอนเข้ามาครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกอะไรน้ำใจ
โอ้ยเดินทางนั่งเวลาไอ้สายจังหวัดอยู่บ่หนองมันเชื่อเกี่ยวก็ดีเกิดอะไรพบจะว่าจะว่าตั้งที่มันไปหาปล่อยป่าหลังนั่งจะถึงที่ใช้น้ำตาไหลอาจจะกินภาพหลัง ปางด้วยใจกับใจเดือลามต้องพ่อหน้าพ่อตาที่โบราณกับลุงเงินทางพ่อ รักรักน้องอย่าจีรัง จะเป็นผู้ผิดหวังขัดปาก ลงมา สุขนาดพวดนาตาตาตรงเธอเป็นองค์เดียวไปเป็นอย่างนี้ขอให้ที่แกเคยมาหาเป็นคนที่เหนือนากีเจ้าความมันสับที่กันเรามาแล้วมาท่านกับเพื่อมันเลยกับตาเพื่อขนาดความเป็นจ้าได้เจอคนโลกไปส่งใจได้แล้ว จุดทูปสาบานหน้าสันเพียงตามพอตะวันไม่มาจะหารักมาคู่ใจชาตินี้พ่ายแพ้ แพ้อย่างสิ้นเชื้อชายความรักต้องฟังจันทานปล่อยไปตามสายนาที
ขอเสียงคนที่ถึงเลขนะ
พ่อที่น้องพ่อที่ว่าเกี่ยวพ่อที่น้องพ่อที่ว่าเกี่ยวก็ได้ใจก่อนเดียวพ่อมีมันกันไหมนี่จะกลายไปห่างไปไปนี่จะกลายไปห่างไปไปสลาได้ความหลังโอ้เลยน้ำเจ้าห่วงเลยน้ำเจ้า
มวนกันต่อส่งท้ายกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ
จากแม่ติ๋งกุสุมา
ปีนี้ฝนดีแต่ไม่มีพี่ช่วยทำนาพี่จากสาวชื่อจำปาหนุ่มพันนาถึงกล้าเหนียกัน ไม่ทิ้งน้องไปไปคิดทำไมลูกพ่อกำนันน้องคิดถึงพี่บุญจันทร์จะไม่ยันทำให้ทำนาหนุ่มสาวนาลงคอยใจหลอกลอยพยายามฝนโปรยได้ยินว่าน้องโอดโอยมันโอยโดยหมายหาผ้า ปีนี้ฝนดีไงพี่ไม่ยอมกลับไปทำนาและได้ไปหาแม่สาวจำปา ทำตามสัญญา ก่อนที่จากไป จ้าพี่น้องจ้า จังใดจังใดเขาลืมพิมลืมพิมสาวอีสานบ้านทงและเด็กใจเอ่ยคอยลืมพิมคุณจันทร์บ่บ่คำบ่มาพรำบ่แก้วเอา ที่จากที่สังกาเป็นดาวลืมสู่เขาแฟนดาวเคยส่งเสริมกันมาพี่ปล่อยจำปาใจแป้ว กับผู้ชายแถวบ้านแถวบ้านเรียกคุณเจ้าสั่งเจ้าคิดเอาบ้างเอ่ยและยานแต่ตกหุงหา อยากแต่ห่างกันที่บ่ได้ดอกแต่งงานเจ้าคุณแก้มวันวันลูกชายกำนันใจดำเด้ มีคนดีแต่ไม่มีพิธีคุณจันทร์จำปาต้องลุ้นทุกวันอับเป็นมันเพื่อแฟน คนมาประมวลคนที่เรารักก็ช่างเกเรสงสารตัวเองและเอแฟนไม่กลับเข้ามา จำปาหัวใจ มวนพี่น้องมวน เลยนายแต่ละใดไหว้บ่แลเดียวเพียงคุณจันทร์คนเดียวอย่าที่นั้นได้โดนเด้อ คนเอ่ยไอ้คนป่ากลับมาตอบพี่สั่งคนทางตามไหลหลังสาวจำป่าผิดหวังนายหน้าสองมอยต่อยมอยน้ำตาหน่อยฟังปีเจ้าคุณหันสุดสีไหลฟ้าโนสี ขอบคุณค่ะ
มาเป็นตายาน ส่งงานก่อนรับที เข็มกมลชัย
ขอบคุณมาไล่ครับผม โอ้ย ได้หลายคนนี่ครับ
ขอบคุณเอฟซีดิ
ขอบคุณ โอ้ยนาง